ดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ตินกานต์ค่ะ
ตอนนี้เป็นอะไรอยู่
ตินก็ตอนนี้ก็เขียนหนังสือค่ะ แล้วก็มีผลงานเล่มล่าสุดที่เพิ่งออกมาก็สลายสิ้นซึ่งความหวังรังรองค่ะ กับสำนักพิมพ์ระหว่างบรรทัดค่ะ
ทุกวันนี้ยังอ่านหนังสืออยู่ใช่ไหมครับ
ทุกวันนี้ต้องอ่านค่ะ เพราะว่าส่วนตัวคิดว่าต่อให้การเป็นนักเขียนนะคะ มันต้องควบคู่ไปกับการเป็นนักอ่านด้วย คือเราจะเขียนอะไรออกไปอ่ะ มันต้องมี อินพุต เข้ามาเสมอ แล้วก็การอ่านเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับที่เรา มันจะเป็นประสบการณ์แบบ แบบที่เราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปออกไปหาสิ่งนั้นนะคะ แต่เราแค่เราเปิดหนังสืออ่านอะ บางทีเราก็จะได้มุมมองได้ไอเดียต่างๆผ่านหนังสือเล่มนั้นๆที่เราหยิบมาอ่านค่ะ
ตอนนี้มีหนังสือเล่มที่อ่านแล้วอยากเล่าให้ฟังสักเล่มไหมครับ
ค่ะ เอ่อ มีเล่มชื่อภาษาไทยชื่ออารมณ์เศร้าเคล้าเลมอนเค้กนะคะ จริงๆเล่มเนี้ยไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงนะคะ แต่ว่าคุณนพดลแปลก็น่าจะแบบว่าหาได้ง่ายอยู่ เพราะว่าเป็นนักแปลชื่อดังอยู่เหมือนกัน ทีนี้ที่สนใจเล่มเนี้ยค่ะ ตอนแรกอะไปเห็นรีวิว เออไปเห็นหลังปกอะค่ะ เขาเขียนประมาณแบบว่าเด็กคนนึงอะค่ะ ชิมได้กินเลมอนเค้กของแม่อะค่ะ จากนั้นน่ะก็รับรู้ความรู้สึกของแม่ผ่านเลมอนเค้กชิ้นนั้นนะคะ จากนั้นก็กลายเป็นว่าเธอค้นพบว่าตัวเองกินอาหารของใครก็ตามอ่ะ กลายเป็นความรู้สึกของคนทำอ่ะ มันส่งกลับเข้ามาถึงคนกินนะคะ แล้วก็จะรู้สึกกับเขาไปด้วย ถ้าคนกินทำเค้กทำขนมหรือทำอาหารด้วยความที่แบบว่าเปี่ยมสุข เออ เธอก็จะกินด้วยความรู้สึกเปี่ยมสุขนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าขณะเดียวกัน ถ้าคนทำเศร้า กังวล วิตกกับอะไรบางอย่าง หรือกำลังเป็นทุกข์กับอะไรบางอย่าง ความทุกข์นั้นก็จะเอ่อส่งตรงมาที่คนกินด้วย คือเด็กคนนั้นนะคะ ทีเนี้ยที่ที่ชอบเล่มเนี้ย เพราะว่าส่วนตัวชอบเรื่องอาหารการกินอยู่แล้ว พอเขาเอาเรื่องของกินขนมอาหารเนี่ยค่ะ มา มาเป็นพล็อตหนึ่งในเรื่องอะ เราเลยรู้สึกว่า เออ เราสนุกเนาะ แล้วมันเป็นพล็อตที่เราน่าสนใจว่า ไออาหารนะมันจะส่งต่ออะไรให้เด็กคนนี้บ้าง ทีเนี้ยความรู้สึกที่ ที่เด็กได้รับอะค่ะ ผ่านทางแม่ ทางพ่อ ทางพี่ พี่ชายนะคะ แม้กระทั่งพี่ชายทำ จำไม่ได้ว่าพี่ชายทำอะไร แต่เหมือนอาหารง่ายๆ อะสมมติว่าเป็นแซนด์วิชง่ายๆ เด็กคนนี้ค่ะ ก็จะรับรู้อารมณ์นั้นเข้ามา แล้วกลายเป็นว่าเด็กคนนั้นก็รับรู้ว่าครอบครัวกำลังเกิดอะไรขึ้น ครอบครัวที่เรามอง มองฉากหน้าจะรู้สึกว่าครอบครัวปกติ คุณพ่อเป็นคุณพ่อที่ดี คุณแม่เป็นคุณแม่ที่กำลังหา passion ในตัวเองว่าฉันสนใจอยากจะอยากจะทำอะไร พี่ชายเป็นเด็กเนิร์ดเด็กเรียน คือทุกอย่างดูในครอบครัวปกติหมดเลย แต่รสชาติที่เด็กได้ชิมเข้าไปมันไม่ปกติเลยอะค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆเล่าว่าเรื่องราวในครอบครัวเกิดอะไรขึ้นผ่านรสชาติที่เด็กคนนั้นได้รับมาค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยเล่มเนี้ยจะเซอร์ไพรส์เรานิดนึงตรงที่ว่าปกติแล้วถ้าเราอ่านหนังสืออะเวลาเครื่องหมายคำพูดอะค่ะ เวลาประโยคคำพูดก็จะมีเครื่องหมายคำพูดใช่ไหมคะ อันเนี้ยเขาเล่าด้วยวิธีเป็น เป็นประโยคเดียว เช่นแม่บอกว่าก็จะไม่ได้มีเครื่องหมายคำพูด แม่บอกว่า หิวข้าวแล้ว แล้วก็เล่าต่อไปเลยว่าแม่ไปทำอะไร เพราะฉะนั้นตอนแรกอ่านน่ะมันจะยากนิดนึงแต่พอเราจับจังหวะได้ค่ะกลายเป็นว่าเรื่องมันสนุกมากเลยเราก็อยากรู้ไปตลอดเลยว่า แม่จะคลี่คลายตัวเองยังไงแล้วเด็กคนนี้จะเก็บความลับที่รับรู้เรื่องราวผ่านรสชาติมาแล้วอะทีนี้เรื่องมันสนุกตรงที่ว่า เราก็ลุ้นไปด้วยว่าครอบครัวเนี้ยเขาจะคลี่คลายยังไงคือทุกคนน่ะไม่ได้ พ่อแม่พี่ชายเนี่ยไม่ได้รับรู้ปัญหาของกันแต่จะมีตัวลูกสาวคนเล็กที่รับรู้ปัญหาค่ะแล้วเธอก็เหมือนเก็บปัญหาไว้อยู่คนเดียวว่าฉันรู้แล้วนะว่าแม่กำลังจะเป็นแบบนี้พ่อกำลังเป็นแบบนี้และพี่ชายก็กำลังจะเป็นบางอย่างที่มันแบบเซอร์ไพรส์ครอบครัวมากๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ เราเราก็จะลุ้นกับเด็กคนนั้นไปด้วยเขาก็ค่อยๆเติบโตจนเป็นสาวแล้วมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่กลายเป็นว่าพอเด็กโตอะค่ะเขาก็จะเริ่มทำอาหารกินเองแล้วกลายเป็นว่าเขารับรู้ความรู้สึกลึกๆข้างในของเขาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะส่วนลึกที่สุดอะฉันก็รู้สึกแบบนี้ ทั้งที่แบบถ้านั่งคิดตรงเนี้ยว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรไม่รู้หรอกแต่พอกินอาหารที่ตัวเองทำอะโหมันเหมือนแบบคุณเอาส่วนลึกอะขึ้นมาตลบขึ้นมาให้รู้จักตัวเอง มากยิ่งขึ้นเลยอะค่ะเรื่องนี้ก็เลยแบบพออ่านจบจริงๆไม่ได้คาดหวังว่าเล่มนี้จะสนุกเลยนะ เอ่อสนใจเพราะว่าพล็อตอะค่ะมันมันพล็อตที่แบบเออแปลกดีแล้วก็เป็นเรื่องอาหารที่มาเกี่ยวโยงที่ชอบแต่พออ่านจบแล้วแบบเออเราชอบอะเรารู้สึกว่าเขาค่อยๆคลายคลายคำตอบบางอย่างออกมาเรื่อยๆอะค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ